หอมเอ่ยหอมหัวใหญ่ <laughs> หอมดอกกระถินนั่นมันคือพี่ขาวในบนรักลูกทุ่งแต่ผมนี่ตลกผู้น่ารักตาติ้งโหน่งครับกับรายการคืนรอยยิ้มให้แผ่นดินพ่อ รายการของเราสนับสนุนโดยปุ๋ยอินทรีย์ร้อยเปอร์เซ็นต์ตราดินพ่อยิ้มนี่ของเขาดีจริงๆผมกินไปแล้วเฮ้ยลากงอกเลยว้าย ไม่ใช่เลยครับเอาไปทำพืชผลทางเกษตรนะครับสำหรับวันนี้ผมจะพาท่านผู้ชมไปพบกับอาจารย์พบโชคซึ่งท่านมีแนวคิดด้านเกษตรแนวใหม่มาฝากท่านผู้ชมเหมือนเช่นเคยแต่วันนี้จะเป็นเรื่องอะไรนั้น ตามมาเลยครับผมจะพาท่านผู้ชมไปด้วยกัน โอเคเยี่ยม
ผมจะพาพี่ยอดไปดู
อ่า
ว่าคนที่มีปัญหาเหมือนพี่ยอดนี่ครับอยู่เมืองกรุงซึ่งเหนื่อยแล้วเนี่ยเขากลับมาที่บ้าน
อืม อืม
เดี๋ยวไปเจอพี่ป้อเดี๋ยวจะพาไปบ้านพี่ป้อ ดีไหม
อ้าวอืมอืม
อ่าเดี๋ยวพาไปใกล้ๆแถวนี้แหละครับที่จะได้คุยกันเลยอ่าเห็นไหมน่าจะเป็นรถพี่ป้อนั่นแหละอ้าวพี่ป้อพี่ป้อพี่ป้อเชิญเลยพี่ป้อ
อ้าวอ้าว อ้าวไหน
อ้าวว่าไงหมอ
โอ้โหสวัสดีครับพี่ป้อครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
เออ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับพี่
สวัสดีครับ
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 อ่า
หมอมีธุระอะไรหรือเปล่าครับเนี่ย
แวะมาหาพี่ป้อที่บ้านอ่าเชิญเลยครับเชิญเลยครับพี่ป้อ
อ๋อเหรอครับ
ก้านี่ไงพี่ป้อก้า เห็นผมผลิตวิธีการทำของพี่ป้อแล้วประทับใจมากเลยส่วนพี่ยอดเนี่ยก็เพิ่งมาจากกรุงเทพเป็นรุ่นพี่ที่มหาวิทยาลัย
อือฮึ
อืม
นะเรียนด้วยกันมาอยู่บ้านเรานี่แหละก็อยากจะให้มาดูงานกับพี่ป้อ
เออเอาเฮ้ยอยู่พร้อมหน้าพร้อมตา
อ้าว
อ้าว
อ้
กันเลย
มาพี่ตามมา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 นั่งก่อนนั่งก่อน
าวมาเลยมาเลยมาเลยครับอ่าฮะ
เชิญครับพี่ครับ
นั่งก่อน
ฮะ
เชิญครับ
นั่งก่อนนั่งก่อน
นั่งก่อน
อ่า
ลุกขึ้นก่อนเลยนั่งก่อน
เฮ้ยผมจะลุกทำไมเนี่ย
อ้าวเอ็งลุกก่อนพี่จะได้นั่งก่อนไง
โอ้ย
เออ แล้วนั่งทีหลังเลยนั่งทีหลังเลย
โอ
เอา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 
้ ต้องเปลี่ยนสำนวนการทักทายใหม่
<laughs> ล้อเล่นล้อเล่น
เอาเอามามา
แย่ยอดเขาเล่นนานๆเจอกันที
อ๋อ
นี่เสียเสียป้อ
เสียป้อครับ
ตอนนี้เป็นเสียแล้วเห็นไหม
อ่า โอ้เมื่อกี้เท่มากเลยพี่ขับ
นี่
อ่า
chopper มาผมนี่อยากมากเลยนะ
เกษตรกรรุ่นใหม่พี่
อ่า
นี่นี่ก็ผมบอกพี่ป้อแล้วไง
โอ้โห
เนี่ยพี่ป้อตัวจริงเลยอย่างนี้แหละครับ
เออเออ
ทำนานี่เขาขี่รถแบบนี้กันแล้ว
อืม
เออ
นี่เล่าให้เขาฟังเล่าให้ยอดฟังว่าทำไมเราถึงได้กลับมาทำนาแล้วก็มี chopper ขี่แบบนี้
อืมแล้ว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 คุณยอดยังไงครับมีปัญหา
คือผมก็เบื่อชีวิตเมืองกรุงก็ จริงๆนี่มันก็บ้านผมแล้วมันก็ไม่ได้กลับมานานเหลือเกินละแล้วก็ คิดว่า กลับมาจะทำอะไรดีนะครับพอดีเมื่อกี้ได้คุยกับอาจารย์พบโชค ท่านก็บอกให้มาดูแปลงเกษตรหมอนี่ก็เพื่อนกันรุ่นน้องตั้งแต่เตะบอลด้วยกันมานาน
ครับผม
นะครับก็บอกว่าให้มาเจอพี่ป้อ เออผมก็อ่ะก็เลยแวะเข้ามา
อืม
คือคือคือคนเนี่ยเหมือนพี่ยอดเยอะ
อืม
อ๋อ
ปัญหาเดียวกันกับพี่ยอดเยอะมากตอนนี้
เฮ้ยเดี๋ยวยังไงนะเหมือนตายอดผมตายอดไม่ค่อยเหมือนใครนะเดิน
ก็ตาดีไปฮะ
เดินมาไกลๆเหมือนเสาโทรเลข
คือ
ปัญหาเหมือนกัน
ปัญหาในปัญหางานในเมืองกรุงอะครับ
ปัญหาคล้ายๆกัน
ครับ
อืม
พี่ยอดมันมันมันเป็นอย่างนี้แหละคือที่ผมตัดสินใจออกมาคล้ายๆกับพี่ยอดนี่แหละ
อ่า
อืม
อืมคืองานเนี่ย ได้ตังค์ทำได้ตังค์
อืม
ได้เยอะได้ตังค์เยอะ
ครับ
แต่ใครได้ใช้พี่ยอด
อืม
ใครได้ใช้ตังค์ครับ
เออ
จริงๆความสุขอยู่ที่ไหนพี่ยอด อยู่ที่มีเงินเยอะหรือว่าได้ได้ได้ใช้ชีวิตให้มันมีความสุขครับพี่ยอด
เออมันต้องชีวิตนะ
ใช่ไหมครับ
อืม
อืมเราทำงานเนี่ยวันหนึ่งกี่ชั่วโมงครับพี่ยอด
โอ้โห
เริ่มงาน
ถ้าพี่
พี่ยอดมีเวลาว่างไหมวันหนึ่ง
ทำกี่ชั่วโมงกัน
ถ้าถ้าพี่นี่บินด้วยทำงานด้วยนี่
ครับ
มันก็แทบไม่เหลือเวลาแล้ว
นี่
มีเวลาใช้ตังค์ไหมพี่
ยอดที่ขับเครื่องบินเหรอ
ครับ
เอ้ยไม่รู้นะเนี่ยมาไม่เคยบอกเลยขับเครื่องบิน
อืม
พี่ก็ไปเที่ยวดรีมเวิลด์บ่อยไม่เคยเจอ
เออผมขับไปดานดาลมิดพี่เออ
อ๋อ เฮ้ย
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่
มันปิดไปแล้ว
อ๋อ
เออปิดไปแล้ว
เออ
อ่ะคุยคุยต่อ
อ่าครับ ก่อนที่มาเนี่ยก็ชั่งใจพี่ยอด
เออ
หลายหลายหลายครั้งท้อไม่รู้ว่าจะทำทำไม
ครับ อืม
อ่า
อ่ามีลูกก็ไม่ได้อยู่กับลูก มีลูกแต่ให้ให้พ่อกับแม่เลี้ยงอืม
อืม
อ๋อ
แล้วจะมีทำไมอ่ะก็ลูกเราอ่ะ
อืม อืม
ใช่ไหมเรารักเขาไม่ใช่เหรอทำไมเราไม่ดูแลเขา
อืม อืม
ถูกไหมพี่ยอด
อืม
ลูกก็ลูกก็กลับมาอยู่บ้านตัวเองทำงานส่งแต่ตังค์
อืม
สรุป เราเอาเงินมาเลี้ยงเขา
อืม
อืม
ถูกไหมพี่แล้วความอบอุ่นอยู่ตรงไหนครับ ไม่มีเลย
อืม
อืมแล้วพ่อแม่พี่
อืม อืม
มีโอกาสได้กลับมาเยี่ยมกี่ครั้ง
อืม
ปีหนึ่งสักครั้งหนึ่งไหมพี่
ใช่
โอ้พี่มาสิบปีแล้ววะ
สิบปีแก
อ่า
อืม
ก็คิดถึงเรา ขนาดพี่ไปปีนึงกลับมาเนี่ยก็ร้องไห้ ทุกวันนะแกร้องพี่กลับมาเมื่อกี้ขับกลับมาเห็นหน้าพี่ร้องเลย
กลับมาทำไม
บอกมึงเอาสร้อยกูไปตั้งนานแล้วเพิ่งแม่มาคืน
มันคนละอย่างกันมันคนละอย่างกันมันคนละอย่างกัน
แต่ พี่เอามาคืนแล้ว
อ่า
คิดถึงก็อยู่กับพ่อกับแม่นี่ดีแล้วล่ะ
ใช่ใช่
ทำให้พ่อแม่มีความสุขที่เห็นหน้าลูกพ่อแม่ไม่ต้องการตังค์หรอกแค่มีลูกอยู่ใกล้แกมีความสุขแล้ว
อืม
พี่